ด้านหน้านะฮะไฟหน้าจะเป็นไฟหน้า Matrix LED นะครับซึ่งจะมีออปชันของไฟเนี่ยมากมายไม่ว่าจะเป็นการกระจายแสงนะครับขณะที่ขับด้วยความเร็วช้านะครับหรือว่าแสงยิงตรงไปไกลๆนะครับเมื่อเราขับรถด้วยความเร็วสูงนะครับแล้วก็ไฟเนี่ยสามารถเลี้ยวนะครับตามพวงมาลัยได้ด้วยนะครับแล้วก็ตรงนี้นะครับที่เป็นรูปตัว C กับหัวนี่นะฮะก็จะเป็นไฟ Daytime Running Light ก็คือไฟวิ่งกลางวัน นะครับแล้วก็สำหรับตัว Stormtrak เนี่ยก็จะเป็นรุ่นที่ไม่เหมือนใครเลยนะฮะจะมีไฟสปอตไลท์มาให้ด้วยซึ่งไฟสปอตไลท์ตัวนี้จะทำงานควบคู่กับไฟสูงของ ไฟควบคู่กับไฟหน้าตัวนี้นะครับที่เป็นไฟสูงนะฮะ ซึ่งไฟสปอตไลท์ตัวนี้นะครับจะยิงส่องลงพื้นนะฮะ จะไม่ไปรบกวนสายตาของเพื่อนร่วมถนนแน่นอนนะครับแล้วก็กระจังหน้าตัวนี้นะครับออกแบบดีไซน์มา เป็นสีดำเงานะฮะเพื่อทำให้รถ Stormtrak คันนี้นะครับมีความพรีเมียมหรูหรานะฮะแล้วก็กล้อง 360 องศานะครับที่ติดมากับใต้โลโก้ตรงนี้นะฮะ แล้วก็มีที่ฉีดน้ำกล้องด้วยโลโก้ Ford ตรงนี้นะจะเป็นโลโก้ Ford สีดำนะสวยงามนะครับแล้วก็มีอักษรอะคริลิกที่เป็น Ranger นะครับตัวนี้จะเป็นกิมมิคที่มาใหม่เลยนะครับซึ่งเราอาจจะเคยเห็น อักษรตัวนี้ติดตั้งบนฝากระโปรงของรถรุ่นอื่นๆนะเป็นตัวแต่งนะครับอันนี้คือเป็นอุปกรณ์มาตรฐานที่ติดตั้งมาจากโรงงาน นะครับแล้วก็มีการเล่นลวดลายสีแดงนะฮะตรงนี้นะครับมีเซ็นเซอร์หน้าทั้งหมดนะฮะ6จุดด้วยกันนะครับเพื่อรองรับระบบถอยจอดอัตโนมัตินะฮะแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ก็จะมีเรดาร์ในส่วนของ Adaptive Cruise Control นะครับหรือว่าระบบช่วยเบรกอัตโนมัตินะครับเบรกฉุกเฉินต่างๆนะครับก็จะใช้ในส่วนของเรดาร์ตรงนี้นะครับ ก็เห็น โฉมด้านหน้าแล้วเนี่ยก็โอ้โห หล่อสุดๆไปเลยนะฮะจริงๆแล้วเนี่ยรุ่นระหว่างขับ2ขับ4เนี่ยจะแตกต่างกันที่ระบบขับเคลื่อนเท่านั้นนะครับ โอเค สำหรับเครื่องยนต์นะฮะ เดี๋ยวผมขอไม่เปิดฝากระโปรงให้แล้วกันนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับมาพร้อมกับ เป็นเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะครับไบเทอร์โบนะครับเป็นเทอร์โบคู่นะครับที่ทำงาน รอบต่างกันนะฮะแล้วก็ เกียร์อัตโนมัติ 10 สปีดนะฮะโอเค ล้อแม็กตัวนี้นะครับเป็นขอบ 20 นิ้วจะบอกได้เลยก็ได้ว่านะจะบอกเลยก็ได้ว่าเป็นเจ้าแรกแล้วก็เจ้าเดียวเลยนะครับตอนนี้นะครับที่กระบะเนี่ยแม็กไปขอบ 20 แล้วนะครับที่เป็นอุปกรณ์มาตรฐานนะครับไม่ได้รวมเกี่ยวกับการแต่งนะครับล้อแม็กนี่จะเป็นสีดำนะครับแล้วก็จะมี กิมมิคเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะครับเป็นสีแดงนะครับเวลาวิ่งเนี่ย จะดูสวยงามมากๆเลยนะครับ มันเป็น เอกลักษณ์เลยนะฮะของ Stormtrak เพราะมาพร้อมกับในส่วนของยาง Goodyear นะฮะที่มีไซส์ยางนะครับอยู่ที่ 255 55 R20 นะครับตัวนี้จะเป็นยางที่เน้นความนุ่มความเงียบนะครับ แล้วก็เวลาเข้าโค้งนี่จิกยางเนี่ยจะเข้าโค้งได้อย่างแม่นยำนะฮะยางจะจิกเกาะถนนนะฮะ โอเคฮะแล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นสัญลักษณ์ของเครื่องยนต์นะฮะแล้วก็ ในส่วนของกระจกมองข้างเนี่ยนะครับก็จะมีกล้อง 2 ฝั่งเลยนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้จะแสดงผลนะฮะบนหน้าจอเป็นแบบมุมสูงนะครับ ก็คือ Bird Eye View ส่องลงมานะเพื่อเห็นรอบข้าง ว่ามีอุปสรรคอะไรไหมนะฮะแล้วก็กระจกมองข้างตรงนี้นะครับ ก็จะมี option ในส่วนของการแจ้งเตือน เตือนรถจากจุดบอดนะครับ ซึ่งจะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงไฟท้ายนั่นเองนะฮะแล้วก็ประตูด้านข้างจะมีสัญลักษณ์ของรุ่นนะครับ ก็เป็น Stormtrak นะครับประตูนะฮะก็จะเป็นประตูแบบ Smart Keyless นะฮะก็เพียงแค่ใช้มือสัมผัสเปิดปิดรถได้เลยนะครับ แล้วก็มีกุญแจเนี่ยอยู่ในรัศมีที่สามารถเปิดปิดรถได้นะครับ นะฮะอันนี้เราติดตั้งในส่วนของกันสาดเพิ่มเติมให้กับลูกค้า แล้วก็ตัวนี้นะครับ roll bar ขออภัยครับราวหลังคา Stormtrak เนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นราวหลังคาที่ ติดตั้งไว้ธรรมดานะครับ สามารถมันมี option ให้ด้วยนะครับ ที่เราสามารถ จะดึงนะฮะ นี่ เพื่อไปไขว้กับ ราวหลังคาอีกฝั่งหนึ่งได้ด้วย นะฮะ ถือว่าราวหลังคาเนี่ยสามารถใช้งานได้หลากหลายจริงๆนะครับ รวมถึง roll bar ด้านหลังนะครับ ที่เราสามารถ เลื่อนได้ด้วย นะครับ แล้ว roll bar ตัวนี้นะฮะ ก็สามารถที่จะนี่เปิด ให้มีการค้ำกรณีที่เราขนของจากหลังคานะครับ แล้วยาวมาถึงท้ายกระบะ นะฮะ นะครับ สามารถ ดึงนะครับ ปรับระยะได้ถึงสุดเลยตรงนี้ นะครับ แล้วเราก็สามารถดึงกลับมาได้ นะครับสำหรับตัว Stormtrak นะฮะ โอเค เดี๋ยวเราพามาดูด้านหลังกันครับ สำหรับด้านหลังที่ผมพูดไปนะฮะจะมีเซ็นเซอร์ของ ระบบ Blind Spot อยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือการเตือนรถจากจุดบอดนะครับไฟท้ายเป็นแบบ Full LED เลยนะครับ LED แบบเต็มระบบเลย นะฮะสวยงามมากๆนะครับ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ท้ายนะครับ 4 จุด นี่ ฝาท้ายนะครับเป็นฝาท้ายที่ช่วย ผ่อนแรงด้วยนะฮะ นี่จะไม่หนักมากนะครับแล้วก็การติดตั้งการเพิ่มออปชันในส่วนของ Roller Shutter หรือว่าฝาท้ายไฟฟ้าเนี่ยนะครับเรา จากโรงงานเนี่ยเราสามารถเปิดปิดได้จากผ่านรีโมทคอนโทรลได้ด้วย นี่ฮะกดผ่านรีโมท นะครับหรือว่าจะกดปุ่มที่อยู่ตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกัน นะครับเดี๋ยวผมจะกดปิดจากตรงนี้นะฮะ ซึ่งแน่นอนครับว่าฝาท้ายไฟฟ้าของที่ติดตั้งมาจากโรงงานเนี่ยได้มาตรฐานแน่นอน เรามาชมภายในกันนิดนึงครับ สำหรับภายในนะครับก็ห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยก็กว้างขวางนะครับนั่งได้สบายเลยนะครับแล้วก็มี แอร์หลังมาด้วยนะฮะเพื่อ ทำให้ อากาศเนี่ยกระจายไปสู่ด้านหลังได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ ที่เสียบสายใช้ USB C ต่างๆนะครับรวมถึงปลั๊ก ตัวนี้นะครับสามารถชาร์จมือถือหรือว่าแล็ปท็อปได้ด้วย นะครับเบาะหนังเนี่ยก็จะเป็นสไตล์เดินด้ายแดงตรงนี้นะฮะเห็นไหม เดินด้ายแดง นะครับซึ่งแตกต่างจากรุ่น Wildtrak นะครับที่ signature ของเขาเนี่ยเป็นการเดินด้ายส้ม พวงมาลัยนะครับหุ้มหนังนะฮะก็เดินด้ายแดงหมดเลยนะฮะ นะครับซึ่งแสดงบ่งบอกถึงสัญลักษณ์ของความเป็น Stormtrak นะครับแล้วก็ คอนโซลด้านหน้านะครับเบาะหนังนะครับมีการสลักคำว่า Stormtrak ด้วย นี่ นะและสิ่งหนึ่งเลยนะครับที่ รุ่นอื่นนะครับไม่มีเลยนะครับนั่นก็คือเกียร์ไฟฟ้านั่นเอง นะครับจะมีเฉพาะรุ่น Stormtrak นะครับถ้าลูกค้าท่านใดนะครับที่สนใจในส่วนของ อยากได้ไฟหน้า Matrix LED แล้วอยากได้เกียร์ไฟฟ้าด้วยนะครับก็ต้องเป็นรุ่นนี้เลยครับรุ่นเดียวนะครับ Stormtrak มีทั้งขับ2ขับ4นะครับแล้วก็เบาะคู่หน้านะครับปรับไฟฟ้านะครับ8ทิศทาง นะครับเรียกได้ว่า สะดวกสบายอย่างมากๆนะครับแล้วก็ อุปกรณ์ภายในนะครับก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลตัวนี้นะครับแบบ full เลยครับเต็มจอเลยฮะนะครับถ้าเป็นรุ่นอื่นเนี่ยจะอยู่ที่8นิ้วนะครับก็จะไม่เต็มจอแบบนี้นะครับอันนี้เต็มจอสวยงามมากๆนะครับรวมถึงจอกลาง นะครับที่สามารถเชื่อมต่อ Android Auto Apple CarPlay ได้ด้วย นะครับรวมถึงบลูทูธแบบไร้สาย โอเคฮะ เป็นยังไงกันบ้างครับ เราได้ชมภายนอกและภายในแล้วนะครับสำหรับรุ่น Stormtrak ครับมีให้เลือกด้วยกันถึง 2 รุ่นนะครับมีให้เลือกถึง 4 สีนะครับไม่ว่าจะเป็นสีขาว สีดำสีเทาดำนะครับแล้วก็สีส้มสีส้มเพิ่ม 10,000 บาทนะครับแล้วก็มีออปชันในส่วนของการเพิ่ม Roller Shutter อีก 50,000 บาทนะครับราคารุ่นขับ2นะครับจะอยู่ที่ 1,364,000 บาท ส่วนขับ4นะครับจะอยู่ที่ 1,399,000 บาทนะครับผม ก็สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจก็สามารถโทรสอบถามเซลล์จัมโบ้ได้นะครับ แล้วก็ช่วยนะครับฝากกดติดตามช่อง Jumbo Fordism นะครับ แล้วก็ เราจะนำคลิป รถของ Ford ดีๆนะครับ มาให้ชมกันครับ วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ